ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
ตีห้าเก้านาทีแล้วค่ะสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันสำหรับข่าวแรกไปที่จังหวัดปัตตานีนะคะชาวบ้านไปแจ้งตำรวจว่าพบเด็กทารกเพศหญิงถูกทิ้งเอาไว้หน้าบ้าน พนักงานสอบสวนสภ.เมืองปัตตานีได้รับแจ้งค่ะว่ามี ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปพบทารกถูกทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในเขตพื้นที่หมู่หกตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปตรวจสอบค่ะพบว่าเป็นทารกเพศหญิงยังมีชีวิตอยู่นะคะน้องเนี่ยถูกใส่เอาไว้ในถุงที่เป็นถุงหิ้วได้แล้วก็มีคนเอามาวางเอาไว้หน้าบ้านหลังดังกล่าวหลังจากนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเด็กทารกคนนี้เนี่ยส่งต่อที่โรงพยาบาลปัตตานีแล้วก็ได้มีการประสานทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสืบสวนหาตัวผู้ที่นำเด็กมาทิ้งต่อไปค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของแม่ทัพภาคสองรับว่ามีคนมาทาบทามนั่งตำแหน่งระดับสูงทางด้านการเมืองแต่ตนเองปฏิเสธยันไม่ทำงานทางด้านการเมืองพลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวระหว่างลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายในกองบัญชาการกองทัพบกว่าแม้ว่าจะเกษียณอายุอีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่ก็ยืนยันว่ายังคงจะช่วยงานของกองทัพอย่างแน่นอนแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะไม่ทำงานทางด้านการเมืองซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาติดต่อให้ท่านดำรงตำแหน่งระดับสูงทางด้านการเมืองแต่ไม่เอานะคะมองว่าไม่ยั่งยืนพลโทบุญศิลป์กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือ อาร์ บี ซี ค่ะว่ายังไม่ได้กำหนดวันส่วนการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ตามข้อตกลงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาหรือ จี บี ซี ภายในสามสัปดาห์ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะก็ต้องรอดูสถานการณ์และความจริงใจของกัมพูชาว่าเป็นอย่างไรค่ะพลโทบุญศิลป์ท่านก็ยังย้ำนะคะว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วและพื้นที่ที่กองกำลังป้องกันชายแดน จันทบุรีตราดส่งผลต่อพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองเพราะว่าเป็นเส้นเขตแดนประเทศเดียวกันพื้นที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องเป็นนโยบายเดียวกันและมีข้อจะต้องระมัดระวังร่วมกันการทำงานต่อจากนี้ของกองทัพในการป้องกันอธิปไตยจะราบรื่นขึ้นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็สนับสนุนอยู่แล้วย้ำว่าทหารทำตามนโยบายของรัฐบาลส่วนที่กัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นเพราะเขาวางเองแล้วจะมาเก็บทำไมความเป็นภัยคุกคามของทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สองซึ่งจะประสานทางด้านคณะอนุกรรมการออตตาวาขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบแต่ยอมรับว่าขัดกันอยู่ส่วนกรณีที่ประชาชนมีความเป็นห่วงว่าอาจจะมีเหตุประทะรอบที่สองนั้นพลโทบุญศิลป์ท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์ทุกอย่างจะขึ้นอยู่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและเพื่อป้องกันอธิปไตยของประเทศ ส่วนอีกข่าวหนึ่งค่ะที่ภูเก็ตนะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะชนกันในอุโมงค์แยกดาราสมุทรรวดเดียวสิบห้าคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายพันตำรวจเอกสมศักดิ์ทองเกลี้ยงผู้กำกับสภ.วิชิตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรและเครือข่ายจราจรร่วมกันลงพื้นที่ในการตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกันในอุโมงค์ทางลอดแยกดาราสมุทรตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะในเบื้องต้นก็รับแจ้งว่ามีรถเฉี่ยวชนกันและได้รับความเสียหายสิบห้าคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายมีอาการแน่นหน้าอกก่อนที่จะถูกนำส่งที่โรงพยาบาล เหตุเกิดจากรถชนแท่งบารีเออร์นะคะแล้วก็ส่งผลให้บารีเออร์ล้มขวางการจราจรและเป็นเหตุให้รถชนกันต่อเนื่องสิบห้าคันค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ต้องใช้เวลาในการเคลียร์พื้นที่อยู่นานส่งผลให้การจราจรติดขัดทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกภายในอุโมงค์ก็ต้องให้ผู้ใช้เส้นทางหลีกเลี่ยงเส้นทางทางรอดแยกดาราสมุทรในช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์พื้นที่นะคะหรือไม่ก็ให้เลี่ยงไปใช้ทางด้านคู่ขนานด้านบนนะซึ่งทางเครือข่ายจราจรก็เร่งคลี่คลายปัญหาการจราจรโดยใช้รถยกเคลื่อนย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุเพื่ออำนวยความสะดวกและคืนพื้นที่ผิวการจราจรให้เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ขยับมาที่ทนายวัดนาป่าพงยื่นหลักฐานโต้ยันพระคลึกฤทธิ์ไม่ยักยอกบิ๊กเต่าเผยอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงิน สำหรับความคืบหน้ากรณีพระคลึกฤทธิ์โสธิพโลเจ้าอาวาสวัดป่านาพงถูกกล่าวหาว่านำเงินวัดไปใช้ผิดวัตถุประสงค์มีการโอนเงิน สิบสองจุดสอง ล้านบาทออกไปต่างประเทศพลตำรวจตรีจรูญเกียรติรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีเงินบริจาคที่โอนไปต่างประเทศรวมจำนวน สิบสองจุดสอง ล้านบาทที่ถูกโอนจากบัญชีวัดไปยังมูลนิธิพุทธจวัจนะประเทศเยอรมันจากการตรวจสอบก็พบว่าเงินต้นทางไม่ถูกต้องเงินที่โอนไปต่างประเทศก็เข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันส่วนกรณีข้อโต้แย้งระหว่างพระคึกฤทธิ์กับสีกาที่เยอรมันบิ๊กเต่าก็เปิดเผยค่ะว่าอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือความขัดแย้งบางประการแต่ก็ต้องรอสอบปากคำเพิ่มเติมโดยสีกาคนดังกล่าวเนี่ยมีกำหนดจะเดินทางกลับมาประเทศไทยและจะเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่สองตุลาคมนี้ค่ะสำหรับเอกสารหลักฐานที่ทนายความของวัดนาป่าพงนำมายื่นประกอบด้วยคำชี้แจงว่าเงินบริจาคในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกนำไปใช้ในโครงการต่างๆของวัดเช่นการซื้อและพัฒนาที่ดินการจัดพิมพ์หนังสือธรรมะการจัดประชุมธรรมะนานาชาติและการปรับปรุงกุฏิวิหารส่วนข้อกล่าวหายักยอกเงินในอดีตเคยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมาแล้วและอัยการก็มีคำสั่งไม่ฟ้องในขณะที่ผู้ร้องเรียนก็ยอมรับว่าเป็นความเข้าใจผิดพร้อมแนบเอกสารสิทธิดินและความเห็นอัยการมามอบต่อพนักงานสอบสวนด้วยอย่างไรก็ตามคดีนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการสอบสวนของทางปปชนะคะโดยมีการมอบหมายให้กับกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบร่วมตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไป ดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดจันทบุรีค่ะปภ.จังหวัดจันทบุรีก็เปิดเผยว่ามีสามอำเภอได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลาก สำนักงานปภ.จันทบุรีได้สรุป อุทกภัยในพื้นที่นะคะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสามอำเภอห้าตำบลยี่สิบสามหมู่บ้านและมีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบสี่สิบเจ็ดครัวเรือนมีน้ำท่วมขังรอการระบายเส้นทางการจราจรบางจุดและมีรถยนต์ที่ถูกน้ำพัดได้รับความเสียหายหนึ่งคันทั้งนี้ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกสะสมก็ยังคงจะต้องให้ ความช่วยเหลือและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะเรามาเติมเรื่องของบิ๊กโจ๊กกันต่อค่ะทางด้านบิ๊กโจ๊กก็ยื่นศาลปกครองสูงสุดร้องขอความเป็นธรรมอ้างตุลาการอาวุโสอคติพยายามล้มคดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็เดินทางไปที่ศาลปกครองสูงสุดเพื่อที่จะยื่นหนังสือถึงประธานศาลปกครองสูงสุดหลังจากไม่พอใจการพิจารณาคดีของตุลาการบางคนที่ไม่เป็นกลางค่ะโดยอ้างว่ามีคลิปเสียง แทรกแซงคดีแล้วก็มีการรื้อมติองค์คณะเดิมเพื่อที่จะส่งตนเข้าพิจารณาในองค์คณะใหญ่พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าถูกเลือกปฏิบัติเมื่อเปรียบเทียบกับคดีของนายตำรวจระดับสูงคนอื่นๆพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังระบุว่าตุลาการอาวุโสสองคนมีความใกล้ชิดกับคู่กรณีและประธานศาลปกครองสูงสุดถึงขั้นพูดว่าฉันเกลียดไอ้โจ๊กมันถือว่าปราศจากความเป็นกลางขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบแปดพร้อมกับเตรียมหลักฐานทั้งหมดไปยื่นต่อศาลคดีอาญาทุจริตภายในสัปดาห์นี้นะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้บริหารศาลปกครองอย่างน้อยสองคนฐานละเลยหรือลุแก่อำนาจโดยยืนยันต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของกระบวนการยุติธรรมไม่ได้หวังตำแหน่งข้าราชการตำรวจ ข่าวต่อมาค่ะกต.ก็เตรียมรับมือหากกัมพูชาฉวยโอกาสใช้เวทีประชุม ยู เอ็น จี เอ สอดแทรกประเด็นชายแดนไทยกัมพูชานายนิติกร พลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ได้กล่าวถึงการประชุมและกิจกรรมคู่ขนานระดับสูงในช่วงสัปดาห์ผู้นำของการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ แปดสิบ ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะว่าการประชุมดังกล่าวเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งและเป็นเวทีที่ผู้นำและผู้แทนระดับสูงของแต่ละประเทศจะได้แสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่จะผลักดันในเวทีระหว่างประเทศและเป็นโอกาสให้ไทยได้พบปะผู้แทนระดับสูงของสหประชาชาติและประเทศอื่นๆเพื่อที่จะชี้แจงท่าทีของไทยในประเด็นสำคัญสำคัญซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะเน้นย้ำให้กับรัฐสมาชิก ได้สะท้อนผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาการขับเคลื่อนประเด็นมนุษยธรรมร่วมกันโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นหัวหน้าคณะฝ่ายไทยโดยจะต้องรอความแน่นอนจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในวันที่ ยี่สิบ บสี่ กันยายนนี้ก่อนนะคะและจะได้แจ้งความชัดเจนอีกครั้งทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันค่ะว่าได้มีการเตรียมรับมือเอาไว้หลายอย่างกรณีที่กัมพูชาจะพยายามสอดแทรกปัญหาชายแดนเข้ามาในเวทีการประชุมครั้งนี้หากนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางไปร่วมประชุมไทยก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการตอบโต้ได้โดยได้เตรียมข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไม่ได้เดินทางไปก็จะมีผู้แทนเข้าไปร่วมด้วยนะคะโดยลดระดับลงมาค่ะ มีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนที่ซอยประชาอุทิศ สิบเก้า หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะเพลิงไหม้ซอยประชาอุทิศ สิบเก้า ถนนประชาอุทิศเขตทุ่งครุกรุงเทพ เมื่อไปถึงก็พบว่าเป็นเพลิงไหม้ห้องเก็บของนะคะเป็นโครงสร้างเหล็กชั้นเดียวหลังคาเมทัลชีทใช้เป็นที่พักอาศัยและเป็นที่เก็บของต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นภายในห้องเก็บของค่ะและหลังจากนั้นเพลิงก็ลุกไหม้ห้องเก็บของเสียหายทั้งหมดพื้นที่เสียหายโดยประมาณ สามสิบ ตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบในส่วนของสาเหตุก็ยังไม่สามารถบอกได้นะคะสืบเนื่องมาจากว่าห้องต้นเพลิงนั้นถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ อีกเรื่องหนึ่งตำรวจสืบนครบาลบุกโรงแรมหรูย่านรัชดาจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยึดของกลางขยายผลเส้นทางการเงินเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนครบาลได้นำกำลังเข้าตรวจค้นโรงแรมหรูย่านรัชดาภิเษกนะคะหลังจากที่สืบสวนจากการจับผู้ที่ไปรับทองย่านเยาวราชแล้วก็พบว่าใช้ห้องพักเป็นฐานในการสั่งการกดเงินและรับทองโดยภายในห้องชุดใหญ่ชั้นแปดตรวจยึดตราประทับนิติบุคคลสิบบริษัทพร้อมทั้งเอกสารการเปิดบริษัทและยังมีสมุดบัญชีสามเล่มโทรศัพท์มือถือสามเครื่องถุงใส่ทองสามถุงยาบ้า หนึ่งพัน เม็ดพร้อมกับอุปกรณ์การเสพตรวจสอบห้องพักชั้นล่างอีกห้าห้องที่ใช้เป็นสำนักงานย่อยจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการเพิ่มได้อีกสามคนและหนึ่งในผู้ต้องหาก็ยอมรับค่ะว่าถูกชักชวนผ่านทางแอปพลิเคชันให้มาทำงานภายในบริษัทเงินกู้ที่เปิดบังหน้าเป็นบัญชีม้านะคะมีหน้าที่ในการสแกนใบหน้าโอนเงินและรับทองได้ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทและเสพยาบ้าวันละสิบเม็ดร่วมกับน้ำกระท่อมในขณะที่พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยหลอกผู้เสียหายในพื้นที่สน.พญาไทและสน.บางโพ ให้โอนเงินรวม สี่จุดห้า ล้านบาทก่อนที่จะนำไปซื้อทองคำหนัก แปดสิบ บาทเจ้าหน้าที่ก็ใช้ข้อมูลจากวอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนกระทั่งติดตามจับกุมและขยายผลได้ภายในสองชั่วโมงในเบื้องต้นก็เตรียมเรียกผู้เสียหายให้มาสอบปากคำที่สน.พญาไทและสน.บางโพในสัปดาห์นี้ทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะคราวนี้ก็จะมาดูที่หน้าจอ Facebook กันว่าเช้าวันนี้มีท่านใดที่ส่งข้อความเข้ามาในหน้าจอของ Facebook วันนี้ก็ได้เห็นของคุณชั้นเขียวสดนะคะคุณปู่ผาดเพชรศรีช่วงคุณเลิศพันธ์พิมาลัยแล้วก็มีคุณ วาย แอล วี โคราชเนี่ยค่ะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้ามาโคราชไม่มีฝนนะครับยี่สิบห้าองศาค่ะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็มีของคุณมังกรธนชนด้วยนะคะนะกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ไปแล้วนะครับสวัสดีคุณมังกรด้วยค่ะของทาง YouTube นะคะกับเช้าวันนี้ก็ขอบคุณ กำลังใจจำนวนมากเลยมาจากคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณพลาวมณีมียิ้มเห็นบอกว่าเช้าวันนี้ไปส่งของแถวแถวรามคำแหงด้วยอากาศปลอดโปร่งครับคุณอนนบคุณเบียร์คุณสุบินอินทเสนสวัสดีด้วยนะคะคุณสุวัฒน์คุณนิตยาวันนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะอุณหภูมิยี่สิบหกองศา เช้าวันนี้ฝนก็ยังไม่หยุดนะคะคุณสุบินบอกว่าที่ศรีสะเกษยี่สิบหกองศามีฝนปรอยๆครับคุณปริยาชัยประทุมนกกระบี่คุณมาโนชสำโรงทองบางพลีสมุทรปราการทางนู้นไม่มีฝนนะคะยี่สิบเจ็ดองศาคุณณภาพรคุณสกลอิทธิโชติป่าซบนะสวัสดียามเช้าค่ะคุณอรวรรณกดีโรจน์นะทักทายมานะคะมาส่งกลับบ้านด้วยกำนันสุรพลบุญยศักดิ์ค่ะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเช้าวันนี้ไม่มีฝนมีแต่เมฆครับอุณหภูมิยี่สิบห้าองศาทางด้าน TikTok นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมก็ประมาณสัก สองพัน กว่าๆเห็นจะได้ค่ะคุณเจี๊ยบอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณนิรันดร์ขอบคุณมากๆนะคะคุณเทียนล่าด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจกันก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะคะแล้วดูเวลาแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องลาหน้าจอไลฟ์สดแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง